สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลินโหรบันดาลทรัพย์นะคะ คลิปนี้ลินจะมาทำนายดวงประจำวันเกิดประจำเดือน มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเป็นยังไงมาฟังกันนะคะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะ ลินรบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คนเกิดวันอาทิตย์มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเลยทีเดียวเชียวโดยเฉพาะเรื่องความสวยความงามกินหรูอยู่แพงมากเลยค่ะช่วงนี้ เพราะฉะนั้นก็รบกวน ประหยัดกันนิดนึงนะคะ เพื่อว่าที่สิ้นเดือนก็ยังคงมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยกันทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะสายเปย์เนี่ยบอกเลยว่าช่วงนี้ก็จะได้หมดเงินไปกับเพศตรงข้ามอย่างสูงๆเลยทีเดียวเชียวค่ะ เพราะฉะนั้นก็ระวังตัวกันด้วยนะคะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ในช่วงนี้ก็จะเมาท์มอยเก่งมาก มีคนมาให้เจ้ยแจ้วให้พูดคุยชวนทำนู่นทำนี่เป็นประจำ และที่สำคัญคือคนเกิดวันจันทร์ในช่วงเดือนนี้ มีโอกาสที่จะได้ไปเข้าบุตรเข้าวัดทำบุญ ฟังธรรมปฏิบัติธรรมกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครในช่วงเดือนนี้จะฉลองวันเกิดจะฉลองครบรอบอะไรแนะนำว่าทำบุญเนี่ยขึ้นทีเดียวเชียวเลยค่ะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารนะคะ ช่วงนี้นะบอกเลยว่า เอ่อ ใช้เงินไปกับคนในบ้านเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นจำเป็นหรือว่าจะไม่จำเป็นก็ตาม มีเงินเก็บเท่าไหร่ก็จะไหลออกไปมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่แบบมาอย่างต่อเนื่อง แบบเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธช่วงนี้นะคะ ก็จะมีอารมณ์ สนุกสนานเบิกบานนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะ โดยเฉพาะแบบว่ามีความสุขกับที่ทำงานเนาะ เพื่อนร่วมงาน แม้ว่างานจะยากมากแค่ไหนทุกคนก็ให้ความร่วมมือและให้การสนับสนุนเราเป็นอย่างดีนะคะ ในช่วงนี้ มีการเดินทางไปไหนมาไหนกับคนที่รู้จักนะคะ อยากบอกว่าการเดินทางก็จะนำพาความสุขความสนุกสนานมาให้กับชีวิตได้เช่นเดียวกันค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนี่บอกเลยว่าช่วงนี้นะคะ อุปสรรคเข้ามาค่ะ แก้ค่อนข้างจะยากแล้วทุกอย่างนะคะ ต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องใช้ความอดทนในการรอคอยที่สูงมากเลยค่ะ ถ้าเกิดใครวางแผนจะทำในช่วงนี้บอกเลยว่าให้พักโปรเจกต์ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะเป็นไปได้ว่างานที่เรากำลังทำหรือว่าสิ่งที่เรากำลังติดต่ออยู่นี้ มีความล่าช้า มีงานที่จะต้องแก้ทำเพิ่มยุ้มหยิมนะคะ ก็ ถ้าใครคิดจะค้าขายช่วงนี้ก็พักการลงทุนไปก่อนนะคะ ต่อมานะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์ช่วงนี้นะคะ ได้ติดต่อกับคนทางไกลนะคะ ถ้าเกิดใครโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบคู่หรือว่าพบคนที่ถูกใจที่เป็นชาวต่างชาติหรือคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะ คนคนนี้นะคะบอกเลยว่า โปรไฟล์ดีแล้วก็ดูน่าเชื่อถือมากๆเลยทีเดียวเชียวค่ะ ต่อมานะคะคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์นะคะช่วงนี้นะคะก็จะมีเรื่องให้ต้องเอ่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลยแล้วก็ตัวเองมีไฟสูงก็คือมีไฟในใจสูงที่อยากจะแบบเอ่อปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสิ่งสิ่งต่างๆในรอบตัวให้มันดีขึ้นถ้าใครทำงานก็อยากจะพัฒนางานให้มันดีขึ้นถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าขายของก็อยากจะ พัฒนา ระบบการขายของของเราให้ดีขึ้นหรือว่าการตลาดของเราให้ดียิ่งขึ้น การคิดแบบนี้บอกเลยว่าดีมากค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะก็จะมีโชคมีลาภจากทางอสังหาริมทรัพย์ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือที่ดิน ถ้าเกิดใครคิดจะขายบ้านขายที่ดินช่วงนี้ก็จะบอกว่าขายได้นะคะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีโดยเฉพาะใครทำอาชีพนายหน้าขายบ้านหรือว่าขายที่ดินเป็นอสังหาริมทรัพย์เนอะช่วงนี้ก็จะรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยค่ะลูกค้าเข้ามาเยอะแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์จากการขายเป็นอย่างดีทีเดียวเชียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังของพี่ๆทุกท่านเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ